สวัสดีครับ นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยน ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สิบเอ็ด ขอบอกว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยที่น่าดูมากๆ มวยต่างศึกต่างสายนะ มาลงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทางช่องสาม เสาร์ที่ สิบเอ็ด ถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยนัดใหญ่ วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุดเลยเบอร์เรทนี่ได้จากเพจภาณุพงษ์เจริญศรีนะ เพจภาณุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทมาให้หงแดง วันนี้จะวิเคราะห์แบบชนเรท เอฟ ซี ชอบนะ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดนะ ที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะ หงแดงทำอย่างนี้เลยเนี่ย เขียนนะ เขียนประวัติ ทำสกู๊ป ทำทัศนวิจารณ์ ทำการบ้านนะ ฝากเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี นี่คือข้อมูลที่หงแดงจัดทำขึ้นเพื่อ เสิร์ฟข้อมูลศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สิบเอ็ด ส่งถึง เอฟ ซี วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรท ราคาเรทแต่ละคู่บอกมาเรียบร้อย มาที่คู่หนึ่งเลยนะ คู่หนึ่งวันนี้ขอบอกว่าน่าสนใจมากๆ เป็นคู่หนึ่งร้อยห้าปอนด์ เมาคลีเล็กออุดรนะ เจอโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทย เมาคลีเล็กเนี่ย สิบสี่ จากกระบี่ โนบิตะเนี่ย สิบหก จากโคราช สามฟอร์มล่าสุดของเมาคลีเล็กเนี่ยดูว่าโอ้โหไม่ดีเลย แพ้รวด แพ้ไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวน แพ้นอกยกสอง ป้อมเพชรปอนิ พลพันธ์ แพ้เขี้ยวพยัคฆ์นะ จ่าหมายมวยไทย สามฟอร์มล่าสุดของโนบิตะใกล้เคียงกันมาก ชนะนอกยกสามแสนเก่งสิทธิ์พนังเชิง แพ้นอกยกห้ารถบทนายยกเอท่าสลาสุดท้าย แพ้นอกยกสี่ชายสี่โชติบางแสน เป็นมวย ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะ เมาคีเล็กเนี่ยมวยซ้าย จังหวะฝีมือครบเครื่อง นอกนี่เก่งมากๆ แข้งซ้ายดี ขณะที่วงในนี่แก้กันนะ แก้กันเรื่องของวงในขวางหน้า แทงนะ แทงแล้วคาก็ทำได้ดี ขณะที่โนบิตะนี่เป็นมวยขวาเปิดเกมนะ แข้งขวาดีมากๆ ในเหนียวแน่น เป็นนักสู้สรีระรูปร่างดี วันนี้มวยคู่นี้นะ คู่หนึ่งเปิดหัวหงแดงชอบไปที่เมาคลีเล็ก มองว่าเมาคลีเล็กเนี่ย แข้งซ้ายดีหลักเหลี่ยม ไอ คิว นอกเนี่ยแข้งซ้ายดีมากๆ เลทเปิดนะมวยคู่นี้เลทเปิดต่อรอง วันนี้คู่หนึ่งให้ต่อไปที่เมาคลีเล็กออุดร มาที่คู่สอง คู่สองเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบเจอมนัสยอดยุทธมวยไทยร้อยสิบหก วันนี้นะวันนี้ มนัสเข้าเวรแทนอำนาจเดชอำนาจเดชไม่สบายนะ วันนี้มนัสถือว่าเป็นมวยแทน เพชรนิพนธ์สิบเก้าจากสงขลานะมนัสเนี่ย ยี่สิบจากนครศรีธรรมราชเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองใต้นะ สามฟอร์มล่าสุดเพชรนิพนธ์ชนะเพชรภูเก็ตกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต ชนะเพชรแท้สีโอปอ แพ้สตอเพชรเจนดีอะคาเดมี่ส่วนมนัสเนี่ยสามฟอร์มล่าสุดชนะบรรลือเดชสอสละชีพ แพ้น็อกยกสองเพชรเดินดงบอวันทวีสุดท้ายชนะน็อกยกสามขุนศึกเอิร์ธอ้อขวัญเมือง เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะขวาในเยี่ยมในดีด้วยกันทั้งคู่ นอกนี่มีแข้งขวาเป็นมวยเปิดเกม ในนี่เหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่เพชรนิพนธ์แข้งขวาเดินแรกเดินชนในของเพชรนิพนธ์นี่โหดมากๆขณะที่มนัสเนี่ย แข้งขวาดีในเหนียวแน่นโอ้โหมวยคู่นี้ เป็นมวย แลกเข่าวงในนะ วงนอกนี่เบียดคู่ขี้สูสีแต่วงในเนี่ยมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่วงในของเพชรนิพนธ์มองว่าเป็นวงในที่โหดมากๆเลทเปิดนะ เลทเปิดเพชรนิพนธ์ต่อห้าสี่ คู่สองนะให้ต่อไปที่เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบ มาถึงคู่เอก คู่เอกสุดหล่อสจต้องปราจีนเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงโอ้โห มวยคู่นี้นะถือว่าเป็นการพาดชั้นก้าวข้ามชั้นของเพชรก้องฟ้านะ วันนี้มาเจอสุดหล่อสุดหล่อนี่กระดูกมวยแข็งโป๊ก แพ้นี่นะสามฟอร์มล่าสุดแพ้อย่างเดียวเลย ขณะที่เพชรก้องฟ้านี่สามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆสุดหล่อนะสิบเก้าจากอุบลขณะที่เพชรก้องฟ้าสิบหกจากศรีสะเกษ ฟอร์มล่าสุดของสุดหล่อดูนะแพ้น็อกยกสี่เพชรสยามจอพัทยา แพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคดีสุดท้ายนะแพ้น็อกยกสามเพชรน้องเบยนกเขากมอเปลี่ยน ขณะที่เพชรก้องฟ้าเนี่ย ชนะน็อกยกสองสายนาทีสอรุ่งโรจน์ ชนะฐานเอกเกียรติจำรูนนะสุดท้ายชนะน็อกยกสามเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ สุดหล่อเปิดเกมนะเป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นที่เด็ดอยู่ที่ศอก ขณะที่เพชรก้องฟ้านี่ครบเครื่องนะเป็นมวยซ้าย นอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคม หมัดซ้ายดี ในเหนียวแน่นฟอร์มฮิตฮอต มวยคู่นี้นะ วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกเก๋าของสุดหล่อธาตุมวยของสุดหล่อ กระดูกมวยของสุดหล่อวันนี้นะมองว่าสุดหล่อร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทาง วันนี้เบียดบทเบียดบทหัวใจดูว่าสุดหล่อนิ่งกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรก้องฟ้าเบียดเบียด เลทเปิดนะเลทเปิดสุดหล่อต่อห้าสามวันนี้ให้ต่อไปที่สุดหล่อ มาถึงคู่สี่ คู่สี่ศึกจ้าวมวยไทยน่าสนใจมาก คีเลียนออุดุดรนะเจอกับเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นร้อยสอง มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นเพชรโชกุนแพ้น็อกยกสี่ วันนี้เจอกันที่ศึกจ้าวมวยไทยช่องสามถือว่าเป็นนัดล้างตาคีเลียนนะสิบห้าจากนครศรีขณะที่เพชรโชกุนสิบห้าจากกาฬสินธุ์ คีเลียนฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นชนะ ขุนเดชสอวังเสือสุดท้ายแพ้จิรวัฒน์สราชภูมิ ส่วนฟอร์มล่าสุดของเพชรโชกุนชนะเพชรเมืองเสือปอมงคลอิน แพ้มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันสุดท้ายแพ้จิรวัฒน์สราชภูมิ ในอาชีพนี่ก็ต้องคีเลียนนะเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวลเตะขวาต่อยขวาในนี่แกร่งทั่วแผ่น ขณะที่เพชรโชกุนขวานะฝีมือครบเครื่องถีบซ้ายวางขวาพลิ้วสมองมวย ไอ คิว มวยดีมากๆเข้าออกรวดเร็ว มวยคู่นี้นะ หงแดงชอบไปที่คีเลียน ชอบไปที่ลูกเหนียวลูกตื้อลูกท่าทรหดของคีเลียน คีเลียนเนี่ยเข่าในมองว่าดูดีมากๆวันนี้จะใช้เข่าในที่ดูดีกว่าเบียดบทเบียดบทเฉือนชนะเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นสนุกเลทเปิดนะเลทเปิดคีเลียนต่อ ห้าสาม นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่สิบเอ็ดนะอัปเดตล่าสุดถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยนัดใหญ่โอ้โหคู่เอกนี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดมาที่นี่เลยนะ ชี้ชัดไปที่สุดหล่อสจโต้งปราจีน วันนี้มองว่าสุดหล่อนะพร้อม ธาตุมวยดีหัวจิตหัวใจดีวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเพชรก้องฟ้าแจ้งเกิดได้สำเร็จนี่คือชอบหนึ่งสุดหล่อ ต่อห้าสามชอบหนึ่งให้ต่อไปที่สุดหล่อชอบสองชี้ชัดไปที่คีเลียนออุตุดรมองว่าคีเลียนนะเคยชนะมาเป็นมวยนอกได้ในดีในนี่แกร่งทั่วแผ่นวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเลทเปิดนะคีเลียนต่อห้าสามชอบสองให้ต่อไปที่คีเลียน ชอบสามวันนี้ชี้ชัดไปที่เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบมองว่าในของเพชรนิพนธ์ขอบอกว่าโหดมากๆเป็นมวยเปิดเกมเดินแลกเดินเบียดเดินชน โอ้โหเลทเปิดต่อห้าสี่ถือว่าไม่แพง ชอบสามชี้ชัดไปที่เพชรนิพนธ์นะจะเบียดเฉือนชนะมวยแทนอย่างมนัสยอดยุทธมวยไทยเบียดเบียด ส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่เมาคีเล็กออุดุดร โอเค อาจจะเคยชนะมานะ อาจจะเคยชนะมาแต่วันนี้ก็ไม่ใช่งานง่าย วันนี้นะเบียดบทเบียดบทเมาคีเล็กออุดรจะเบียดเฉือนชนะโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยเลทเปิดนะเมาคีเล็กต่อรองมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมานะมวยคู่นี้ขอโทษไม่เคยเจอกันมาเลทเปิดนะเมาคีเล็กต่อรองชอบสี่ ชอบไปที่เมาคีเล็ก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบนี่คือศึกจ้าวมวยไทยอัปเดตล่าสุดมาพร้อมกับเบอร์เรทนะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ